กลอนดอกสร้อย วังเอ๋ยวังเวง งางเงงย่ำค่ำระฆังคาน ฝูงวัวควายผายลาทิวาการ ค่อยค่อยผ่านท้องทุ่งมุ่งถิ่นตน ชาวนาเหนื่อยอ่อนต่างจรกลับ ตะวันลับอับแสงทุกแห่งหน ทิ้งทุ่งมืดมัวทั่วมณฑล และทิ้งตนตูเปลี่ยวอยู่เดียวเอ่ย ยามเอ๋ยยามนี้ ปฐพีมืดมัวทั่วสถาน อากาศเยือกเย็นหนาวคลาววิกาล สงัดปานป่าใหญ่ไร้สำเนียง มีก็แต่เสียงจิ้งหรีดกระกรีดกริ่ง เรไรริ่งร้องข่มระงมเสียง คอกควายวัวรัวเกราะเปาะแปะเพียง รู้ว่าเสียงเกราะแว่วแผ่วแผ่วเอ่ย